แน่นอนปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่มีไฟแบบผมจะต้องถือไฟแช็กแบบนี้นะ แต่เมื่อแก๊สมันหมดนะ ผมก็ จะต้องทำการ refilling นะ หรือว่าการเติม ก็มีไฟแช็กมาเป็นตัวอย่าง 2 แบบนะ ถ้าหากใครมีติดไม้ติดมือที่บ้านนะ มาดูกันว่าทั้ง 2 แบบนี้จะสามารถเติมแก๊ส ปากกาได้ไหมมันอ่านว่ายังไงนะบุก้าบุก้านะแล้วก็ มีหัวเติมแถมมาให้นะ โอ้วิเศษจริงๆนะ ผมชอบจริงๆเนาะ โอ้มาแล้วไหนเราลองวัดเทียบนะว่าจะใส่หัวไหนเข้าไป ใส่ โอเค ผมได้ หัวนี้พอดีแน่นอน ปะ หรือว่าจะเป็นหัวไหนดีโอ้หัวนี้ลอง เสียบเข้าไปชึบโอ้ มันพอดีอะไรปานนั้น แล้วพอเสียบเข้าไป กด นะแล้วก็คว่ำลงนิดนึงนะ เข้าไปนะแต่ก็ยังถือว่า ยังเข้าไปไม่ดีพอนะผมลองถอดออกมานะ อาจจะเกิดการลีกหรือว่ามีการรั่วไหลนะ ในการ สองซิลหรือว่าวาล์วที่ไม่สนิทนะโอเคถือว่าผ่านนะเติมได้แล้วก็ หมุนปรับสักหน่อยนะมันสามารถหมุนได้โอ้นี่ไง ไม่ถึง1 นาทีนะเราก็สามารถเติมก๊าซให้กับเจ้าไฟแช็กอันสุดเท่ของเราได้นะ โอ้มันวิเศษจริงๆนะแน่นอนจริงๆ ไหนผมลองเติมเจ้าไฟแช็กพลาสติกนะที่ซื้อตามร้านสะดวกซื้อเซเว่นนะ หรือว่าอื่นๆนะที่ขายกันนะ ก็ลองเสียบหัวเล็กเข้าไป ก็พยายามก็ไม่ได้นะ ถือว่ายัง หรือว่าเพื่อนๆมีวิธีการเติม เจ้าไฟแช็กตัวนี้ก็สามารถบอกกันได้นะ โอเค